ผม สมบูรณ์บัวเขียวครับนายกเทศมนตรีตำบลเจริญราษฎร์เชิญชวนมาสัมผัสกับ หนองเล็งทรายได้มาชมควายพันตัว บัวพันไร่ป่าไข่พันปี วันนี้กับผมในนามตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลเจริญราษฎร์ พบกับพิธีสู่ขวัญควาย ซึ่งเป็นวิธีที่เก่าแก่ เพื่อระลึกถึงบุญคุณของควาย ที่ช่วยไถนา ช่วยปลูกข้าวเลี้ยงดูลูกหลานเฮา จนถึงเป็นการขอขมา ดุดา เคี่ยนตีณหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยสันสลี ซึ่งเป็นศูนย์รวมของควายมากที่สุดในจังหวัดพะเยา กว่า หนึ่งพัน ตัวและยังมีฝูงวัวประมาณ ห้าร้อย ตัวที่เจ้าบ้านได้ร่วมอนุรักษ์ส่งเสริมและ เลี้ยงไว้ ในพื้นที่หนองเล็งทราย
ขอเชิญทุกท่านมาท่องเที่ยว เมื่อทุกท่านมาถึง จะได้พบความสวยงามของหนองเล็งทราย จุดถ่ายรูป จุดเช็คอินในหลาย ๆ มุม เร็วๆนี้จะมีสะพานไม้ ท่าเรือให้บริการ พายเรือคายักเพื่อให้นักท่องเที่ยว มีโอกาสสัมผัส บรรยากาศหนองเล็งทรายอย่างใกล้ชิดมากขึ้น สัมผัสบรรยากาศที่อเมซอนหนองเล็งทราย ซึ่งเกิดจากความตั้งใจของพี่น้องชาวตำบลเจริญราษฎร์ ในการพัฒนาให้ยั่งยืน
ครับหนาวนี้ที่หนองเล็งทรายขอเชิญทุกท่านได้มา สัมผัสกับบรรยากาศของหนองเล็งทราย มากันนักๆเลยครับเด้อ